มาดูปฏิกิริยาเชิงซ้อนอีกอันหนึ่งนะ ตัวสุดท้ายนะคะ ที่เป็นตัวอย่างที่เราได้พูดถึงเป็นปฏิกิริยาที่ประกอบไปด้วย ปฏิกิริยาเชิงซ้อนที่เป็นทั้งปฏิกิริยาแบบผันกลับได้ ในช่วงแรกเนาะอ่าผันกลับได้ในช่วงแรก สารตั้งต้นคือ A ผลิตภัณฑ์ในช่วงแรกคือ B K ที่เกี่ยวข้องให้เป็น เค หนึ่ง ปฏิกิริยาไปข้างหน้า และปฏิกิริยาผันกลับได้ให้เป็น K ลบหนึ่งโอเคนะ จากนั้น B ที่เป็นสารผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นในช่วงแรก มันมีการเกิดปฏิกิริยาต่อ มันเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าคือ เค สอง อ่า มีค่าคงที่อัตราที่เกี่ยวข้องคือ เค สอง กลายเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายคือ X โอเคนะคะ อ่า ดังนั้นตอนนี้ถ้าเขียน กฎอัตราโดยพิจารณาความเข้มข้นของสารทุกตัวในปฏิกิริยา อ่ะ เราเขียนอะไรได้ ตอนนี้ปฏิกิริยาเราประกอบไปด้วย สาม ขั้นตอนย่อย ถูกไหมเอ่ย ประกอบด้วย สาม ขั้นตอนย่อย ถ้าให้เขียนนะ ค่า ความเข้มข้นที่เปลี่ยนแปลงไปของสารทุกตัวนะคะ อ่า อัตราการเกิดปฏิกิริยา สารตัวแรก สารตั้งต้นลดลง ลบ ดี เอ by ดี ที อ่า ปฏิกิริยาในช่วงแรกนี้ การลดลงของสาร A เกี่ยวข้องกับ สอง ขั้นตอน ถูกไหมเอ่ย นะ ดังนั้นเราเขียนได้ว่า ปฏิกิริยา ช่วงแรกผันกลับได้ ก็จะมีค่าเท่ากับ เค หนึ่ง คูณอยู่กับสารตั้งต้นที่เกี่ยวข้องคือ A โอเคนะคะ แต่ หลังจากที่เกิดปฏิกิริยาไปแล้ว กลายเป็น B B ผันกลับ กลับมาเป็น A อีกทีหนึ่ง ดังนั้น มันมีการเพิ่มขึ้นของ A มันมีการเพิ่มขึ้นของ A ถูกไหมเอ่ย ก็จะได้เป็นปฏิกิริยาที่สอง มันเกี่ยวข้องปฏิกิริยาที่สอง ก็คือลบด้วย ถูกไหมคะ ลบด้วย K ลบหนึ่ง คูณอยู่กับสารตั้งต้นที่เกี่ยวข้องก็คือ B โอเคนะคะ อ่า ทีนี้มาดูสารตัวที่สอง สารตัวที่สองคือสาร B ถ้าเรามาพิจารณา การเกิดของสาร B เห็นไหม สาร B เนี่ย การเปลี่ยนแปลงของสาร B เกี่ยวข้องกับ สาม ขั้นตอน ดูการเกิดของสาร B ดี บี by ดี ที ขั้นตอนแรกการเกิดของสาร B ขั้นตอนแรกนะคะ สาร A เกิดไปเป็นสาร B เขียนได้เหมือน ข้อหนึ่งเลย ก็จะเป็น เค หนึ่ง คูณอยู่กับความเข้มข้นของสารที่เกี่ยวข้อง แต่ต้องเป็นสารตั้งต้นที่เกี่ยวข้อง โอเคไหมเอ่ย แต่ B เป็นยังไง B มันสลายไปสองขั้นตอน ดังนั้นการสลายของสาร B ลบออกไปเลยค่ะ ลบด้วย อ่า การสลายของ B อยู่สองขั้นตอน ดังนั้นตอนนี้ B เป็นอะไร เนี่ยนะคะ อ่า แบ่งออกเป็นสองขั้นตอน โดยมี B เป็นสารตั้งต้น ถูกไหมเอ่ย ก็จะเป็น B เกิดปฏิกิริยาไปเป็น X K ที่เกี่ยวข้องก็คือ เค สอง ในขณะเดียวกัน B สารตั้งต้นตัวเดียวนี่แหละ ผันกลับเนาะ ไปเป็นสาร A K ที่เกี่ยวข้องก็คือ K ลบหนึ่ง ดังนั้นสองปฏิกิริยานี้ต้องมาลบออกจากที่เราเขียนเอาไว้ตอนแรก โอเคนะคะ อ่า ก็จะกลายเป็นลบด้วย ลบด้วยอะไร ลบด้วย เค สอง แต่สารตั้งต้นมันคือสาร B นะคะ โอเคไหมเอ่ย คูณอยู่กับ B แล้วก็ลบด้วยขั้นตอนที่ผันกลับไปเป็นสาร A ก็จะกลายเป็นลบด้วย K ลบหนึ่ง คูณอยู่กับสาร B เห็นไหมนะคะ อ่า ทีนี้สุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายคือการเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ X ซึ่งมีเกี่ยวข้องอยู่ขั้นตอนเดียว คำว่าขั้นตอนเดียวคือขั้นนี้นะคะ อ่า นี่ขั้นนี้ ดังนั้นการเกิดของสาร X d x by dt มีค่าเท่ากับมันเกี่ยวข้องอยู่ขั้นตอนเดียว ค่าคงที่อัตราที่เกี่ยวข้องคือ เค สอง สารตั้งต้นของขั้นตอนนี้คือสาร B อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ